หากผู้ถูกคุมความประพฤติไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการคุมความประพฤติจะเป็นเช่นไร เมื่อผู้ถูกคุมความประพฤติมาพบพนักงานคุมประพฤติครั้งแรก หลังจากที่ศาลมีคำสั่งให้คุมประพฤตินั้น พนักงานคุมประพฤติจะทำหน้าที่พูดคุยชี้แจงให้ผู้ถูกคุมความประพฤติปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนด เพื่อให้พ้นการคุมความประพฤติไปด้วยดี ส่วนกรณีที่ผู้ถูกคุมความประพฤติไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข พนักงานคุมประพฤติจะติดต่อทางโทรศัพท์หรือส่งจดหมายแจ้งเตือนไปยังผู้ถูกคุมความประพฤติ และพนักงานคุมประพฤติจะรายงานการผิดเงื่อนไขไปยังศาล ซึ่งศาลอาจตักเตือนหรือพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติม หรือเพิกถอนเงื่อนไขการคุมความประพฤติ และลงโทษที่รอไว้นั้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล กรมคุมประพฤติร่วมสร้างสังคมปลอดภัยเพื่อคืนคนดีสู่สังคม